หมอยาหนุ่มแห่งวังมืด ปาฏิหาริย์แห่งการเยียวยา หลงเว่ย เด็กหนุ่มกำพร้าได้รับการเลี้ยงดูจากหมอเทวดาในหุบเขาอันห่างไกล เขาซึมซับวิชาแพทย์แผนโบราณจนเชี่ยวชาญ เมื่ออายุครบ สิบแปด ปี อาจารย์จึงส่งเขาเข้าวังหลวงเพื่อช่วยเหลือผู้คน เมื่อเข้าวังหลงเว่ยพบว่าสถานการณ์เลวร้ายกว่าที่คิด ขุนนางชอชลและข้าราชสำนักแก่งแย่งชิงดี ผู้คนล้มป่วยด้วยโรคประหลาดที่รักษาไม่หาย หลงเว่ยรู้สึกถึงอำนาจมืดที่แฝงตัวอยู่ในวัง หลงเว่ยเริ่มทำการรักษาผู้ป่วยด้วยความสามารถพิเศษของเขา เขาใช้สมุนไพรหายากและการฝังเข็มเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของผู้คน ข่าวลือเรื่องหมอยาหนุ่มผู้มีปาฏิหาริย์แพร่สะพัดไปทั่ววัง การรักษาของหลงเว่ยสร้างความไม่พอใจให้กับหมอหลวงผู้มีอิทธิพล พวกเขาเริ่มใส่ร้ายและขัดขวางการทำงานของเขา แต่หลงเว่ยไม่ย่อท้อ เขาตั้งใจจะช่วยเหลือผู้คนให้ถึงที่สุด หลงเว่ยได้พบกับองค์หญิงลันฮวา ผู้ซึ่งเห็นใจและศรัทธาในความสามารถของเขา องค์หญิงช่วยเหลือหลงเว่ยอย่างลับๆ และให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับความลับในวัง หลงเว่ยสืบสวนพบว่าโรคประหลาดที่ระบาดในวังมีสาเหตุจากการวางยาพิษของขุนนางชั่วร้าย เขาจึงรวบรวมหลักฐานเพื่อเปิดโปงความจริง หลงเว่ยเผชิญหน้ากับขุนนางชั่วร้ายและเปิดเผยความผิดของเขาต่อหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ ขุนนางผู้นั้นพยายามที่จะหลบหนี แต่ถูกจับกุมในที่สุด ฮ่องเต้ทรงกริ้วและสั่งลงโทษขุนนางชั่วร้ายอย่างสาสม หลงเว่ยได้รับการยกย่องและแต่งตั้งให้เป็นหมอหลวง แต่เขาปฏิเสธตำแหน่งและขอเดินทางกลับบ้านเกิด อาก่อนจากไป หลงเว่ยได้มอบตำราแพทย์และสมุนไพรหายากให้แก่หญิงหลันฮวา เพื่อให้เธอใช้ช่วยเหลือผู้คนต่อไปองค์หญิง รู้สึกเสียใจที่ต้องจากเขา แต่ก็เข้าใจในการตัดสินใจของเขา หลงเว่ยกลับไปยังหุบเขาอันเงียบสงบและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาใช้ความรู้ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนในท้องถิ่น และเรื่องราวของหมอยาหนุ่มแห่งวังมืดก็กลายเป็นตำนานสืบไป